ที่ว่าข่อยชวนเจ้าขึ้นมาอ่าทางป่าทางหยังอยู่ในเฮือนนี่ก็แบบว่าคือมีแนวสิบอกเจ้าหั่นแหละสิบอกโลดบัดอันนั้นพี่น้องเนาะ
บอกหยังอะนะ
อ่า บอกกับคือมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็คือเอื้อยจูลี่นั่นแหละพี่น้องนี่เนาะเพิ่นได้ซื้ออิฐให้อ่าครอบครัวเฮากะกะหลายเติมหั่นแหละเป็นอิฐก็ได้
อ๋อ
ดีใจบ่
ดีใจแล้วเนาะ
<laughs> ดี <laughs> คิดอยู่ว่ามันสิมีคนซอยนี่
อืม
บ่เคยคิดบ่เคยผ่าน
บ่เคยคิดเลยมีแต่คิดว่ามื้อใดตัวข่อยไปจักกันนี่
แฟดกัน เนาะ บ่ค่อยบ่ได้ตัวสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยตาตาเอ้ยสบายดีลูก
ไป
นบงามๆเอออ้าว <laughs> โตโต้มาสบายดีกันลูก
สวัสดี
โอเคพี่น้องมายังมื้อนี้
มาเฮือนเหนือ
มาเฮือนเหนือ <laughs> เนาะมื้อนี้พ่อน้องแฝดขึ้นมาอัปเดตเฮือนเหนือพี่น้องเนาะกะมีแบบอ่าเอื้อยเพิ่นก็อยากเห็นเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิบอกแม่น้องแฝดเลยว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้ออิฐให้พี่น้องเนาะก็เพราะว่าเรายังทันได้บอกเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เอื้อยเพิ่นอันโอนเงินมาให้พ่อน้องแฝดว่าให้ซื้ออิฐหั้นนะเฮาก็บ่ได้บอกเพิ่นเลยนะว่าสิเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิดีใจว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิดีใจส่ำใดเพราะว่าก็เลยอันชวนเพิ่นไปว่าอ่าขึ้นมาเบิ่งเฮือนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมาถางกกหญ้าถางไม้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บ่พาบอกเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแตลีมาถางต้นไม้ต้นหยังก่อนแล้วจังบอกเพิ่นไปโรงเรียนได้ดูไว้จักหน่อยนี่อ่ะยังทันได้ไปโรงเรียนพี่น้องเนาะยังเช้าอยู่หั้นนะอ่ะพี่น้องเดี๋ยวพอน้องแฝดสิรีวิวให้เบิ่งเลยพี่น้องเฮือนพอน้องแฝดโหกหกพี่น้องเอ้ยกายไปมากายแต่ว่าบ่ได้อย่าเฮ็ดอย่าเด้อลูกกายไปมากายแต่ว่าบ่ได้แว่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยผู้ปีนภาพมาก็ได้บุญรอดเออมานำนะพี่น้องเอ้ยไปใส่ก็ไปนำนะผู้มันแล่นขึ้นรถมานำมันอยากมาได้โอ้ยนี่ถ้าได้กินข้าวซับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สงสัยว่ามันสิเป็นพยาธิพี่น้องเอ้ยอ่ามันบ่ค่อยกินอาหารกินอันนี้มันบ่ค่อยกินข้าวมันจะกินแต่อันนี้แนวอาหารแบบเป็นอันนี้นะเป็นซีนเป็นริบๆมันนะหกพี่น้องเอ้ยต้นคูนอ่าพี่น้องต้นคูนพอได้ส้นห่มมานะนี่หมากคูนก็ได้โอ้ยหกปันอย่างเป็นป่าบ่ได้ขึ้นมาอันอันนี้พี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องอ่าแอลนี่ประมาณเจ็ดสิบเซนพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันเอาดินเข้าดินถมโอ้ยหกเบิดพี่น้องเอ้ยผู้ <laughs> อ่าไปกายมากายตะกี้ทางแปลนแล้วตะกี้ผู้อ่าจากมือพอน้องแฟนต้องขึ้นมาทางทำความสะอาดไว้อีกแล้วอันนี้พี่น้องเนาะมันหกมันเหือหลายอันนี้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเสาก็สิบห้าต้นโอ้น้ำยายุบกับผู้เต็มอยู่อันนี้เนาะเดี๋ยวพอน้องแฟนจะขึ้นมางอยเบิ่งก่อนอ่านี่พี่น้องเอ้ยห้องหนึงนี่ความกว้างประมาณอ่ามาทางนี้นี่ประมาณสามเมตรพี่น้องเนาะสามเมตรมาทางนี้สี่เมตรสามคูณสี่ต่อห้องนะพี่น้องเอ้ยอ่าถูมีแต่กกหญ้ากกหยังเอ้ามาห้องเลยอย่าขึ้นมาน้ำพ่อน้องแพทย์มันอย่าขึ้นมาน้ำพ่อน้องแฝดพี่น้องเอ้ยโอ้มวยหน้าอยู่หมากระเจ้ากระเฮาบาดนี่แม่น้องแฝดเพื่อนผู้เอามาหน่อยเลยลูกคุณมันเวียนจะขึ้นมานำพี่น้องเอ้ยเอ้าอยู่หันแล้วอยู่หันแล้วอยู่หันแล้วบ่ต้องขึ้นมาบ่ต้องขึ้นมา <laughs> เออโอ้พี่น้องตกลูกลงแม่นี่แหละพี่น้องเนาะก็คือยังแต่นี่พี่น้องเลยเนาะอ่ากะโลกระเบื้องนั่นแหละก็สิหมดหลายเติบอยู่เด้นี่พี่น้องเลยถ้าว่าเอาอันนี้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณหมื่นปลายพุ่นแหละพี่น้องเนาะเอาไว้เจ้าห้องเอียงอันนี้อ่ะอยากอยากขึ้นน้ำอ่ะเด้อยากขึ้นมาน้ำรวมๆแล้วรวมหมดแต่ละพี่น้องเลยประมาณอยู่หมื่นปลายพุ่นแหละเนาะแก๊สละสองร้อยสองร้อยประมาณสองร้อยปลายนี่แหละสองร้อยเศร้าบาทประสันประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยแก๊สหนึ่งประมาณสองร้อยเศร้าบาทก็ถือว่าแพงอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะประมาณหมื่นปลายเอ้ยคุณหกเหือพี่น้องเอ้ยดินอันนี้พอน้องแฝกก็ยังบ่ได้ส่วนเลยบ่ได้เก็บกวาดเลยตั้งแต่นั้นเลยยังบ่ได้เมียนไว้อีจังอ่ากะสิเอาดินนี่แหละพี่น้องเข้าไปใส่น้ำขนมาใส่น้ำให้มันเต็มอีกกันนะนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันจังเอาเข้าดินเข้าบ่หลายอย่าไปใต้ลูกอย่าไปใต้ลงมาตกหันลูก
เพราะมันเกิดขึ้นมาพี่
อ่าโอ้พี่น้องเอ้ยในไสคือว่าเจ้ามาทางสองเทื่อแล้วเป็นยังหก
มาทาง
เพิ่น
มาแล้วก็มันเกิดขึ้นมาอีก
เพิ่นมาทางสองเทื่อแม่น้องแฝดพี่น้องเนาะ
คอยทางเมื่อก่อนนะทางตั้งหนามัน
อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยความกว้างหรือว่าความอันนี้คอยเป็นคอยไปพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้บงกบ กับ อิฐมาเพิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ละ อ่าแปดเมตรเลยพี่น้องเนาะ ทางนี้ฮะ เพราะว่าสี่คูณสี่ ไอ้สามคูณสี่อะนะห้องไปทางนี้ห้องละสาม นี่ละ ความสูงก็สิประมาณอยู่อ่า เพราะว่าเสานี่สี่เมตรห้าสิบพี่น้องเอ้ยพังไปแล้วสามสิบเซนอะนะ อ่าถ้าสิวัดแต่นี่ขึ้นไปนี่ก็
มันแตกนะลูก
จักจังเดือเท่าไหร่แหละอ่าสามสิบเซน ก็ L สะก็ L สามสิบพังสามสิบด้วยเมตรหนึ่งพี่น้องเนาะ ก็เดืออยู่สามเมตรห้าสิบ อ่าเดือเดือขึ้นไปถึงสามเมตรห้าสิบพี่น้องเอ้ยเนาะ รวมๆเบิดเฮาไล่แต่ละห้องนี่แบบว่าเฮาบ่ตัดวงกบอีหยังออกเฮาเอาตั้งแต่เทิงคูณลุ่มนี่นะพี่น้องเอ้ย เฮาคูณกันเลยนี่ก็ อยากกินน้ำบ่ลูก เอาสั่งว่าแท้พอบ่ได้เอาน้ำมาซ้ำบาดนี่ อ่า ลูกเจ้าอยากกินน้ำเฮ้ย
บอกว่าถือน้ำมาครับ
ไปซื้อน้ำให้ลูกนี่ ร้านค้าหมดแล้วพอ อ่าเด้ เอาสบายดี
สบายดี
จะไปซื้อน้ำให้ลูกนี่เด้อ ขึ้นมา อยาก <laughs> กินน้ำพี่น้องเนาะ
ไม่ได้ให้น้ำมาเนาะ
แม่นน้ำบ่ได้ให้มา
มันกระแหลกก้าเลยเนี่ย
อ่ะแดดแต่เช้า นี่แหละพี่น้องเนาะ ก็คือเอื้อย ผู้ที่เพิ่นซอยอิฐก็คือเอื้อยจูดี้พี่น้องเนาะแต่ว่าพอน้องแพทย์ที่สิสั่งอิฐมาอันนี้เฮที่ว่ามันเดือพี่น้องเฮาก็กั้นไว้กับทรายเฮาก็กั้นเป็นคอกไว้พี่น้องเนาะไว้ใส่อีกนะ เนาะแล้วก็มีทางแม่ใจดีหั่นแหละพี่น้องเนาะพอน้องแฝดยังบ่ อ่า ยังบ่ทันได้เว้าอ่าประสงค์ออกนามชื่อแม่เพิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้ อ่าให้บอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากับเพิ่นก็ซอยบงกบซอยเฮ็ดบงกบนั่นแหละพี่น้องซอยเฮ็ดบงกบให้พ่อน้องแฝดแล้วก็ ซอยเอาดินเข้าเฮือนนำแน่แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ได้เข้าพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่า มันอันนั้นพี่น้องเพราะว่ามันยัง ฝนตกแล้วก็มันจกดินจกดอนบ่ได้อะนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยต้องหยุดก่อน รอเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นว่าถ้าเฮาสิสร้างมาแต่นอกมันก็แพงพี่น้องต้องเอาอยู่ในบ้านเพิ่นเอารถเข้ามาจกแล้วเฮาก็สั่งสร้างเพิ่นเอาเข้ามาให้ แล้วก็ให้เพิ่นกวดให้เลยหั้นนะพี่น้องเอ้ย มันจังสิไคแน่ เนาะ ก็ตอนนี้ก็คือได้ ถมดินกับ อ่า บงกบพี่น้องเนาะ กับอิฐพี่น้องเอ้ยเนาะ กะยังเหลือกระเบื้อง นั่นละพี่น้องเอ้ยกระเบื้องอีหยังเขาก็สิได้เงินได้หยังเขาก็สิค่อยซื้อไปพี่น้องเอ้ย กระเบื้องนี่ก็แพงพี่น้องเนาะ ตกอยู่ประมาณหมื่นปลายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันต้องใส่หลายแก๊สอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาเฮาคูณเบิ่งอะนะพี่น้องเอ้ย แบบว่าเฮาคูณจากอ่า จากห้องมันหั้นนะเฮาไล่คูณเบิ่งฮอดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตกอยู่ประมาณเก้าสิบพุ่นแหละเก้าสิบแก๊ส โอ้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหลังใหญ่เด้พี่น้องเนาะ ครับ ประมาณอยู่หมื่นปลายพอน้องแพทย์อ่าไล่เบิ่งประมาณเพิ่นว่าร้อยอ่าสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ เนาะ รวมๆแล้วเพราะว่าเราสิทยอยซื้อไปอะนะของมันขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเนาะอยู่บ้านเรานะราคาบ่คือเก่าขึ้นตามเรทเงิน เรทเงินสูงมันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆหั้นนะ เพราะว่าเราไล่หยังเราก็ซื้อ ไว้หั้นนะเหลือแต่บล็อกแก้วเนาะพี่น้องเอ้ยบล็อกแก้วพอน้องแฝดก็สิซื้อไว้อีก เพราะว่าแม่เพิ่นก็ เอาเงินมาให้แล้วเนาะแม่ใจดีเพิ่นก็ได้ อ่า พี่น้องเอ้ย
คืนบ่
โอ้ เอาบ่ขึ้นก็อย่าไปพาลูกไปโรงเรียนได้เดือนเท่าไหร่ฮะ
เหลือสี่สิบสอง
เดือนสี่สิบสอง
เอาไว้ไปซื้อขนมให้ลูกเนาะ
ซื้อขนมให้ลูกไปโรงเรียน ใช้กินได้น้ำนะ
ยังขวดแปดพัน
โอ้ธรรมดาแล้วนะ
ธรรมดาแล้วเนาะเอาลูกอ่ะ
นี่นี่แหละหกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขึ้นมาแต่โดนแต่มันก็เป็นหนทางอยู่แล้วพอน้องแฝดก็กลายไปไกลมาแต่ว่าบ่ได้แวะนะพี่น้องเอ้ย เนาะแม่น้องแฝดเพิ่นขึ้นมาสองเทื่อหลังจากอันนั้นก็ได้ตั้งแต่ลำนาแล้วแล้วเขาขึ้นมาแต่กี้ ก็ยังบ่ได้เก็บกวาดอีหยังไว้ไม่ต่อก็ได้พี่น้อง เฮาไว้แต่ตัวมันสำคัญอีหยังอะล่ะเป็นแห่เป็นหยังอย่ามันเจือนมันหยังแล้วเฮาไว้ แต่เป็นอันนี้เฮาก็ขึ้นมาเก็บกวาดอีกเทื่อนึง เนาะ ต้นคูนต้นหยังหลังบ้านนี่พี่น้องเอ้ยก็ยังเหลืออยู่สามเมตรปลายพุ่นละสี่เมตรพุ่นพุ่นละเนาะพี่น้องหาหัวพี่ โอ้แล้วก็ประตูอันมันจะเป็นประตูเก่าพี่น้อง ตัวนี้พ่อน้องแพรสิคิดว่าสิไว้ใส่ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องหยังขอบมันนี่นะพี่น้องเอ้ย นี่พอมันใส่ได้อยู่เด้มันเป็นไม้แก่นไม้ดู เฮาใส่ขอบห้องน้ำแล้วเฮาก็เอาใบไม้ใส่ก็ได้คือกันพ่อน้องแพรคิดว่าก็เลยอันนั้น <laughs> ก็ยังบ่ได้ไหว้ซ้ำยังตากฝนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยหัวก็หักก้นเบิดล่ะ อ่าบ่ได้ขึ้นมาเฮ็ดไว้ใหม่พี่น้องเนาะ ไม้ตอกกับผู้ บ่ได้เก็บเป็นระบบระเบียบเลย ทางหลังบ้านอันนี้พี่น้องเนาะ หลังหลังบ้าน มันต้องมีเรือนครัวนะพี่น้องเอ้ย อ่านี่ละพี่น้องเนาะโอ้ติดทางเลยล่ะ ก็ถือว่าใหญ่เติบตะกี้ว่าน้อยๆได้พี่น้องเอ้ยตอนอ่าแทกตอนบ่ทันได้ขุดทันได้ตั้งเสาอะนะ บัดพอตั้งแล้วก็โอ้ยหลังใหญ่หลังใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังใหญ่พอสมควรอยู่ ก็คือน้ำนี่มีแต่ได้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเนาะ ท่อน้ำ น้ำบาดาลนะจักหักจักสิใช้ได้หรือบ่ละ เนาะ ก็ปิดไว้อยู่ ตั้งแต่กี้มันเป็นดินเก่าเขาเจ้า พออ่าพอตู้เพิ่น อ่าซื้อไว้บ่พี่น้องตั้งแต่ ตั้งแต่โดนได้ละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เขายังน้อยพุ่นละ เป็นดินของพ่อเฒ่าหั่นแหละพี่น้องเนาะพ่อของเมียหั่นแหละเพิ่นซื้อไว้ตั้งแต่เขายังน้อย อ่าอยากไปไสบัดนี้ เพิ่นกระถาง ให้ไปทางเปลี่ยนบ่ เด้พุ่นทางน่ะหกซับ
บ่มันมันเยันแตน
มันห่าวได้เฮาก็กวดจูดบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางเข้า
แม่ เมื่อหน้าจังเอาเสียมขึ้นมาแล้วเฮาจังไปซับมัน
ทางเข้า ฮะ
เพราะว่ามันหกเด้
มันหก
เอาเสียมขึ้นมาก่อนคันบ่สิเอาผ้าเข้าไปหมุนเขาก็ยันแตนตอดแล้ว
โอ้ไฟฟ้าไฟฟ้านี่มีแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นเข้าแล้ว เหลือแต่เฮ็ดเทือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องหนึงตัวนี้นี่กว้างเติบแล้วพี่น้องเอ้ยห้องระเบียงนี่พอน้องแฝดเฮ็ดอ่า สามเมตรห้าสิบคูณสี่เลยตัวนี้ ถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ยมาคิดแล้วก็ เฮ็ดใหญ่อีหลีนี่ว่าจนสิบ่มีพื้นที่หน้าบ้านพี่น้องทางนี้ก็หน้าบ้าน เนาะ บัดตอนวัดตอนแทกนี่คือว่าน้อยๆนึงพี่น้องบัดเอาขึ้นเอาเสาเอาหยังขึ้นแล้วแล้วโอ้บักใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย นี่แหละหน้าบ้านก็ ยังกว้างเติบอยู่ ข้างนี้ข้างซ้ายมือนี่ก็ ไว้บอน จอดรถจักรรถหยังเฮาพี่น้องเนาะจอดมอไซค์ไว้หยังไว้ข้างๆอ่านี่แหละหัวก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ติดกับเพื่อนของบ่จันเพิ่นพี่น้องเนาะ หนทางเข้านะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เฮาก็สิทาง ทาง เดี๋ยวมื้อหน้าสิขึ้นมาทางไปนำแตนบ่
บ่แม่นจ้ะ
โอ้
ต่อไปเลยเพื่อน
มาถางไว้ให้มันให้มันตายก่อน
มันได้จังจูดเนาะ
แม่น
อืมนี่ พี่น้องเอ้ย
มันหกมันนี่ก่อนเลย
เราต้องกองไว้เป็นระบบระเบียบอันนั้นเสาเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าเราจะกองไว้เพื่อใช้ประโยชน์ได้
ให้มันตายแล้วเราก็ขึ้นมาจูดบัดนี้
แม่น มาจุด ตอนก่อแอวนี่กะโอ้ยจะไปไต่ไหมลูก
อย่าตายมันลูกเอ้ย
อย่าไต่อย่าไต่ตกฮะ อ่ากะบ่เลิกปานใดพี่น้องเนาะว่าเราเอาขี้ดินนี่เข้านำ ขี้ดินนั่นนะอันทุบอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เราทุบแล้วเราเข้าไว้นำพอแล้วก็ถมทับเลยนะมันแพ้คิดว่ามันบ่ยบมันบ่สุดลงหรอกเพราะว่ามันมันเป็นขี้ดินตายแล้วมันอันนี้อยู่แล้วนะ ก็เลยเอาใส่เลย เอามาลงนี่ลูกเอามาลงนี่ มันจะขึ้นน้ำเจ้าเลยนะอย่าพาขึ้นนะลูกเด้อ อ้าวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาแม่น้องแฝดก่อน เฮ้ย
ฮ้อนแดดนะ
เฮ้ย บ่กินน้ำบ่ กินน้ำซะเมื่อยก่อน ข่อยมีแนวสิบอกเจ้าอยู่มื้อนี้นะ
มีหยัง
จักแล้ว มานั่งห่มพี่นะ เอ้า
ฮ้อนแดดแฮง
แดดแฮงแดดแฮง
แดดกล้านะ กินน้ำกัน
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรายังบ่ได้บอกเพิ่นพี่น้องเนาะ
ลงมาลูกลงมา
ว่าได้เงินมาแล้วหั้นนะว่าสิซื้ออิฐซื้อหยังไว้ อ่า เดี๋ยวสิบอกเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะหาโอกาสบอกเพิ่น ว่าสิดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ยติดไม้แน่ เป็นจั่งใดเจ้าวะหกบ่
โอ้ยหกข่อยขึ้นมาทางสองเทื่อเลยนี่
ยังหกอยู่เนาะ
ยังหกคือเก่า
โอ
ข่อยทางมาคือนั่นข่อยทางทั้งตะหน้าบ้าน
้
ก็อยากเป็นในแล้วบัดทั้งนี้มันขึ้นมาอีกบ่ พอแห้งเพื่อสิทางแล้ว
ขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้ค่อยมีเวลามาเฮากันเนาะ
สมมุติว่า ผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้ออิฐซื้อหยังไว้นี่เจ้าสิซื้ออยู่บ่
โอ้เนาะช่างเว้า ก็ชื่อแล้วว่า
<laughs> ช่วยสมมุติซื่อๆ
สมมุติชื่อว่าซะ
<laughs> แม่น
โอ้ย ก็เดี๋ยวว่าผู้ใหญ่ชื่อให้นะ
โอ
โอ้คำผู้ใหญ่ชื่อให้ก็ดีเลยแล้วเนาะ
้ สมมุติเนาะพี่น้องเอ้ย
ของอยากไล่อยู่เนาะ
จักแล้วค่อยเฮ็ดค่อยอันนั้นนี่แหล้ว ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปนี่แหล้ว อ้ายพี่น้องเอ้ย <laughs>
มันมันบ่กิน
เป็นได
มันบ่กินข้าว
บ่กินซ้ำตกเด้อลูกเอ้ยอย่าไปไต่
ลงมาหน่อยไหมลูก
มื้อนี้กะข้อยสิเฉลยเลยเนาะ
จะเลยยัง
อ่าแบบว่า มีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินให้ข้อยมาซื้ออิฐไว้
เว้าแท้นี่
แท้แล้ว
บ่แม่นบ่แม่นสมมุติคือกินนี่เด้
บ่ข้อยเว้าอีหลีแบบว่าเพิ่น อ่าก็คือทางเอื้อยจูดี้หั้นแหละเนาะเพิ่นได้ซื้ออิฐให้ อ่าครอบครัวเรา
อืม
กะ กะหลายเติบหั้นแหละเป็นอิฐก็ได้
อ๋อ
ดีใจบ่
ดีใจแล้วเนาะ
<laughs> ดี <laughs> คิดอยู่บ่ว่ามันสิมีคนช่วยนี่
อืม
บ่เคยคิดบ่เคยฝัน
บ่เคยคิดเลยมีแต่คิดว่ามื้อใดเด้สิได้
ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเนาะ
แต่ก็บ่คิดว่าสิมีผู้ช่วย
อ่า บ่คิดบ่ฝันอันนี้แหละเราก็ บ่เคยคิดพ่อน้องแฝดกัน
ตัวข่อยบ่จักอันนี้
เนาะ <laughs> บ่ข้อยบ่ได้ตั๋ว อ่าแบบว่าเอื้อยจูดี้ที่เพิ่นซื้อกระเป๋าให้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่เพิ่นฝากเงินให้พ่อน้องแฝด มาซื้ออิฐแต่ว่าพ่อน้องแฝดยังบ่ทันได้เล่าสู่แม่น้องแฝดฟังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอเงินได้มาเราก็เก็บไว้หั้นนะก็มีมื้อใดมื้อหนึ่งเราก็สิบอกก็สิเซอร์ไพรส์หั้นนะ
เหือไหลทันทีเลยข่อย
เหงื่อแตกเลยบ่แม่นบ่
ขนาดนั่งอยู่ห่มนี่นี่
บ่แม่นเหงื่อแตกตั้งแต่ไปทางพุ่นบ่
เอ้าเด้อเพื่อแต่ว่านั่งอยู่ห่มคือสิเหือมุดได้มันแห้งไหลออกอีกครับ
เออพี่น้องดีใจจนเหงื่อไหล
อา
เนาะก็คือสิซื้ออิฐมาตั้งไว้ก่อนได้อันใดเราก็สิเอาอันนั้นไปนำอ่าบงกบนี่ก็ได้แล้วเนาะก็คือแม่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วพี่น้องเนาะเพิ่นจ้างให้แล้วก็คือทางอิฐนี่ก็คือทางเอื้อยจูดี้เพิ่นก็อ่าซื้อให้แล้วก็ก็สิหลายเติบพี่น้องเอ้ยอ่าบ่พอก็สิหลายยังบ่หลายหั้นนะเพราะว่าเราสิได้หลายเติบยังพันพันปลายนะคิดว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย อืมบ่พอเราก็ค่อยหาตืมเอาเนาะ
แม่นก็ค่อยหาตืมค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าเพิ่นฝากมาพ่อน้องแฝดลงไปเดี๋ยวพ่อน้องแฝดสิถามเบิ่งว่าอิฐมันก้อนเท่าใดเดี๋ยวนี้เนาะกะยังเหลือแต่กระเบื้องบัดนี้กระเบื้องเราก็ค่อยเก็บค่อยเป็นค่อยไปหั้นละพี่น้องเอ้ยกระเบื้องนี่แพงเติบเดะเพราะว่ารวมๆแล้วก็ประมาณอยู่หมื่นหมื่นปลายพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยไป
มีแต่แนวแพงๆเนาะ
แม่นแก๊สละสองร้อย สองร้อยกว่าบาทสองร้อยหน่อยๆนี่ล่ะ
ปาโต
แต่ว่าไร่ตัวใดพอตัวใดเราก็ซื้อไว้เอาไปทีละนิดทีละหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คันเราบ่ซื้อไว้นำมันคือบ่มีหยังเนาะ
แม่นเราบ่ซื้อไว้ถ้าเราบ่เริ่มบ่เริ่มนี่ก็จะเหมือนเดิมไปตลอดนะนะพี่น้องเนาะพอน้องแฝดก็เห็นในคลิปแบบอ่าเขาเจ้าเว้านะว่าถ้าไม่เริ่มทุกอย่างจะเหมือนเดิมตลอดชีวิตนะเด้พี่น้อง
อืมมามานั่งลูก
ฉะนั้นเราต้องเก็บไว้เทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ
แม่นได้หยังก็เอาตัวนั้นไปนำก่อน
แม่น
เพราะว่าเราท่าว่าเดี๋ยวมันบ่ได้เดะ
บ่ได้บ่ได้ต้องคอยขี้เก็บทีละเล็กทีละน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นได้โตะพอว่าสิมีผู้ใหญ่ซื้อบล็อกให้ได้ลูกดีใจบ่ฮะ
เอ้า แม่นบ่ดีใจนี่เออเว้าได้ไหม
ทำดีใจก็น้อยแหละ
โลยได้ไหม
โดย
เป็นได้คือว่าดีใจดีใจแบบใด
เพราะว่า
นั่น
ฮะว่าจับเจือเด้
ฮะ เย่มามาเจ้าน่ะ
เย่ทางนั้นเย่ทางนั้นน่ะ
เฮ้ยอยากมา
เพราะ
เด
อยากมาอยู่อยู่บ่เฮือนใหม่ถ้าแล้วแล้วนี่
เพราะว่าเพิ่นเคยเว้านำเด้คันพ่อหาเงิน
เว้าดู เว้าบ่เก่งพี่น้องเอ้ย
เงินได้นี่
เว้าดู
อ้ายก็สิเอาเงินมาซื้อบล็อกเพิ่นว่าซื้อบล็อกซื้อกระเบื้อง
ว่าไง
อยากมาอยู่อยู่บ่เฮือนใหม่
เพิ่นว่านะ
อยากได้ยิน
อยากมาอยู่บ่มีหมู่ใด
ไอ้จ้าจ้า
บ่มีหมู่ก็อย่า
อืม
ว่าจะเจือล่ะ
อยากให้มันแล้วอยู่บ่เฮือนนี่ฮะ
เอ้
ไผสิงึกหัวโดยเด้
ยพี่น้องเอ้ย เอายืดยาวพอสมควรพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อน้องแฝดก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะจะได้ก็ได้เอาอ่าจะได้ก็ต้องขอนมมือลูก
หันมือลูก หันมือตาต้ามาได้ไหมลูก
เอา จะได้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อยจูดี้หลายๆเด้อเนาะที่ซื้อบล็อกให้น้องให้ครอบครัวน้องจังใดก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเด้อจังใดก็ขอให้อ่ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานอ่า
<laughs>
ยิ่งๆขึ้นไปเนาะอ้าวน้องก็อวยพรบ่เก่งเนาะ <laughs> จ้ะ อ่านอกจากว่าสุขภาพแข็งแรงอ่าร่ำรวยร่ำรวยให้มาส่ำใดก็ไหลเข้าส่ำนั้นเนาะเงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าจั่งใดก็ได้สาธุอ่ะ
สาธุ
ให้แม่น้องแพทย์อวยพรให้เอื้อยเพิ่นแหน่เด้อ
ขอขอบมุกขอบใจ เอื้อยหยัง
เอื้อยจูดี้
เอื้อยจูดี้หลายๆเด้อที่ฝากเงินมาซื้อบล็อกซอยครอบครัวของพ่อน้องแฝดเนาะก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อเอื้อยให้มาส่ำใดก็ขอให้คืนหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าสาธุ
สาธุอ้าวขอบใจลูกขอบใจ
ขอบใจ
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 อ่าขอบใจพี่น้องเนาะเอาพอน้องแฝดก็สิได้จบคลิปไปพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในเด้อเนาะอ่าพ่อน้องแฝดก็สิอัปเดตค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดได้ส่ำใดก็เฮ็ดไปค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ย
ตาตาก็ เพิ่นไต่เฮือนเพิ่นก็ยังบ่มาจ้ะ อ่าค่อยเฮ็ดค่อยไปหั้นแหละ
เนาะได้อันใดเราก็เอาอันนั้นได้อันใดเราก็ซื้อตัวนั้นเก็บไว้จุบตัวใดก็ซื้อตัวนี้จุบตัวนี้เราก็ซื้อตัวนี้หั้นนะ
ถ้า ถ้ามัน
ถ้าว่าให้พอบัดเดียวนี่มันเป็นไปได้ยากพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาโอเคพี่น้องก่อนอื่นก็สิขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์
พอเมื่อนะ
สบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะ
สบายด
พอเมื่อนะ
ี
เมื่อแล้วลูก
อ่ะลูกบ๊ายบายนี่บ๊ายบาย